สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ทุกวันเสาร์นะคะ ก็สวัสดีวันเสาร์ที่ห้าสิงหานะคะ เดือนนี้เป็นเดือนวันแม่นะคะ เอ่อ ก็สวัสดีแม่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราจะมาเจอกันช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามพรรณภานะคะ ก็ติดตามไว้นะ พรรณภาจะมาแบ่งไม้ทุกวันเสาร์นะคะ วันเสาร์เราจะมาแบ่งไม้กัน แบ่งปันไม้นะคะ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิม เราก็จะมาแบ่งปันไม้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะมีไม้อะไรที่จะมาแบ่งกันบ้างนะคะ มาชมหน้าไม้กันก่อนเลยนะคะ วันนี้บอกเลยไม้สวยๆทั้งนั้นนะคะ มีศรีฤกษ์งามมาแบ่ง มีมณีแผง มีโวนะคะ แล้วก็มีชายชนนะคะ มาแบ่งรอบนี้มีมาแบ่งแล้วนะคะ แม่ๆค่ะ แม่ๆหลายๆท่านนะคะ ที่ถามหา ชายชนนะคะ มีจำนวนเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอนะคะ ก็ชายชนนี่แหละ พรรณภานะคะ ก็ ต้องขอบคุณชายชนจริงๆ ถ้าไม่มีชายชนนะคะ วันนี้ก็อาจจะไม่ได้เจอกันนะคะ กับทุกท่าน เพราะว่าเรา ตกหลุมรักชายชนนะคะ ก็เลยต้องมาเจอกัน แล้วก็เป็นคนรักบอนสีเหมือนกันค่ะ สำหรับท่านนะคะ ใดที่เพิ่งเข้ามายังไม่ได้กดติดตามนะคะ กดติดตามไว้นะคะ เราจะมาแบ่งปันไม้ทุกวันเสาร์ค่ะ แล้วก็ แอดไลน์ได้เลยนะคะ สามารถแอดไลน์ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด สอง สอง เจ็ด สี่ ห้า นะคะ ค่าส่งนะคะ เหมาเหมาบ้านละห้าสิบนะคะ กี่ต้นก็ห้าสิบบาทค่ะ มีเก็บปลายทางนะคะ บวกเพิ่มยี่สิบค่ะ เก็บปลายทางบวกเพิ่มยี่สิบ ก็ ใครสะดวกแบบไหนนะคะ ก็ แจ้งมาได้นะคะ วันนี้ก็มีไม้สวยๆแหละเนี่ยมาแบ่งปันอ่าไม้สวยๆมา เรามาอัปเดตราคากันเลยว่า ราคาเท่าไหร่กันบ้าง เรามาเริ่มถาดแรกกันเลยนะคะ ถาดแรกไม้สวยๆนะคะ ที่หน้าตาจึ้งๆอ่าพรรณภาแบ่งปันนะคะ เพชรพระนคร สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรพระ เพชรพระนครนะคะ เป็นไม้อีกหนึ่งต้นนะคะ ที่น่าสะสมเหมือนกันสวยนะคะ มีสามใบ วันนี้มาแบ่งแค่ต้นนี้ต้นเดียวนะคะ เปิดราคาอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทอ่า ถัดมานะคะจะเป็นบอลแลนะคะบอลแล มีแบ่งอย่างละสองต้น อันนี้น้องมีนามว่าสัตตบงกฎนะคะ สัตตบงกฎนี่ สวยสวยจริงๆแบบนี้เลยอ่ะแยกออกมาให้ชมนะคะ อันนี้เป็นใบใหม่ล่าสุดนะคะ น้องไม่ได้เผือกมาเลยนะคะ แต่ใบนี้น้องน้องเป็นแบบเหมือนเผือกชมพูนะคะ ก็เดี๋ยวไปลองเลี้ยงดูเนาะนี่สวยทุกใบค่ะ สวยทุกใบ สัตตบงกฎนะคะ เป็นไม้ใหม่ที่แบบว่าน่าเล่นอีกหนึ่งตัวนะคะ สวยเชียวอันนี้ต้นที่หนึ่งนะคะ เปิดราคาอยู่ที่ สี่ร้อย บาทค่ะ ต้นที่สองนะคะ สัตตบงกฎเหมือนกัน ใบล่าสุดก็จะเหมือนเผือก แต่ว่าก็ติดมุมมามุมเล็กๆมานะคะ มุมเล็กๆติดเขียวมานิดๆนี่นะคะ นี่สัตตบงกฎนะคะ ใบก่อนหน้านี้เขาก็ไม่ได้เผือกนะคะนี่ ใบสวยหมดเลยนะคะ วันนี้แบ่งต้นนี้ต้นที่สองนะคะ เปิดราคาอยู่ที่ สี่ร้อย บาทค่ะ ต่อมานะคะโอ้ยไม้สวยดิสที่นี่ค่ะ ดิสที่นี่ เป็นไม้ใหม่นะคะ ไม้ใหม่ที่พรรณภาก็พยายามที่จะไปเก็บไม้ใหม่มาให้แบ่งปัน เอฟ ซี นะคะ ไปเก็บมาแบบเออแบ่งปันด้วย เราจะได้มีไม้ใหม่ด้วย ไม้เก่าเราก็สะสมไม้ใหม่เราก็เก็บตัวไหนที่ถูกใจนะคะ ก็เก็บตัวไหนที่ชอบที่โดนก็เก็บนะคะสำหรับเด็ดที่นี่ต้นนี้ต้นที่หนึ่งค่ะ สาไอสี่ร้อยบาทนะคะ อ่าดิดที่นี่ต้นที่สองนะคะ ต้นนี้นะนี่ต้นที่สองสวยมา อันนี้ไม่เผือกมานะคะ ก็จะเขียวเยอะหน่อยต้นที่สองนะคะ ราคาอยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะอ่าไม้สวยๆนะคะดิดที่นี่อ่า ถัดมานะคะเป็น เทวีสุริยานะคะ เทวีสุริยาก็เป็นไม้ใหม่อีกหนึ่งตัวที่แบบว่า สวยงามนะคะ พรรณภาก็ตามเก็บมาแบ่งปันนะคะ สวยจริงนะนี่ อันนี้ไม่ไม่ได้เผือกนะคะ เราก็ถ้าไปตั้งแม่อย่างเงี้ยจะเลี้ยงง่ายค่ะ โตเร็ว เพราะว่าเขา เขาไม่มีเผือกมา เขาก็จะโตเร็วหน่อยเขียวเยอะนะคะ ก็ต้นที่หนึ่งนะคะ เปิดราคาอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะ วันนี้แบ่งแบบราคาเบาๆเลย ต้นที่สองนะคะ เทวีสุริยานะคะ ต้นที่สองก็สวยนะนี่ ต้นนี้ด่างฮาร์ปมาเลย เปิดราคาอยู่ที่สี่ร้อยเหมือนกันค่ะ สี่ร้อยนะคะ อ่า ถัดมานะคะจะเป็นหลวงตาเมือง หลวงตาเมืองนะคะ นี่หลวงตาเมืองพรรณภาแบ่งอยู่ที่ราคาสองร้อยบาทเนาะ สำหรับต้นนี้น้องก็มีหลุดบ้างอะไรบ้างนะคะ ใบใหม่กำลังกลางออก ก็ไม่ได้หลุดเลยทีเดียวมีติดมาอยู่ มีใบนี้ที่หลุดไปนะคะ เปิดราคาอยู่ที่สองร้อยบาทสำหรับหลวงตาเมืองนะคะ ใบนี้ก็สวย หลอดใหม่มาแล้วนะคะ เอ่อ น่าจะเปิดมาอยู่นะ หลอดใหม่ค่ะ เห็น ด่างๆมาอยู่นะคะ สองร้อยบาทนะคะ อ่าต้นที่สามนะคะต้นที่สามก็สองร้อยบาทเหมือนกันค่ะนี่ อ่าถัดมานะคะจะเป็นถาดที่สองเรามาชมถาดที่สองกันค่ะวันนี้ถาดที่สองเป็นอะไร เป็นหนุมานประสานกายค่ะ หนุมานประสานกายนะคะวันนี้เราแบ่งหกต้นนะคะราคาอยู่ที่สองร้อยบาทต้นที่หนึ่งค่ะ ต้นที่สองค่ะ ต้นที่สอง ต้นที่สามนะคะอ่า ต้นที่สาม สีเขียวนี่คือเขาป้ายมานะคะต้นที่สี่อ่าต้นนี้ป้ายน้อยหน่อย ต้นที่ห้าอ่าต้นนี้ป้ายมาเยอะนะคะ ต้นที่หกอ่าอันนี้ก็ป้ายมากำลังพอดีนะคะมีหกต้นค่ะมีหกต้นนะคะบอกได้เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกสำหรับหนุมานประสานกายแล้วก็ มณีวาสนานะคะมณีวาสนา มีอยู่สามต้นพรรณภาแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะอ่าต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองนะคะ อันนี้ป้ายมาด่างแบบเยอะๆหน่อยนะคะต้นที่สองหนึ่งร้อยบาท ต้นที่สามนะคะอ่าหนึ่งร้อยบาทค่ะ อ่าถัดมานะคะถัดมารักเอยค่ะรักเอยเปิดเหลืองมาแล้วนะนี่รักเอยค่ะพรรณภาแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นที่หนึ่ง อ่าต้นที่สองนะคะ ต้นที่สอง ด่างทุกใบนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต้นที่สามค่ะอ่าด่างมานะคะทุกใบเหมือนกันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต้นที่สี่ค่ะมีครบทุกสีนะคะ เขียวขาวเหลือง แดงนะคะมีครบทุกสีเลย มีสี่ต้นนะคะรักเอยวันนี้แบ่งราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ อะค่ะมาชมสีเลิกงามกันนะคะถัดถัดมานี่จะเป็นสีเลิกงามนะคะก็เปิดราคาอยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะต้นที่หนึ่งนะคะต้นโตอย่างนี้เลยน้องหลุดไปหนึ่งใบนะคะอ่าสี่ร้อย ต้นที่สองนะคะอ่าสี่ร้อยบาทเหมือนกันค่ะนี่ น้องหลุดไปนะคะเดี๋ยวน้องก็กลับมานะคะนี่น้องหลุดไปสองใบเปิดราคาอยู่ที่สี่ร้อยนะคะ ต้นที่สามค่ะเปิดราคาอยู่ที่สี่ร้อยเหมือนกันนะคะ อ่านี่ สี่ร้อย ต้นที่สี่ค่ะอ่า ต้นที่ห้านะคะ มีสามใบ ต้นที่ห้า ต้นที่หกนะคะ ด่างทุกใบมีสี่ใบ ต้นที่เจ็ดนะคะ สามใบกับอีกหนึ่งหลอดที่ด่างแน่นอนนะคะนี่ ต้นที่แปดค่ะ มีสี่ใบเหมือนกันใบใบเบี้ยน้องทิ้งไปแล้วนะคะ สี่ใบสวยๆอย่างนี้ค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะ ต้นที่เก้าค่ะ มีห้าใบนะคะ มีห้าใบ ต้นที่สิบค่ะ มีสามใบ สามใบพรรณภาเปิดต้นที่สิบให้ราคาที่สามร้อยห้าสิบนะคะ ต้นที่สิบเอ็ดค่ะ ราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบเหมือนกันค่ะ มีสามใบสองต้นนะคะ สามร้อยห้าสิบ ที่เหลือจะเป็นราคาสี่ร้อยบาทนะคะ ถัดมาค่ะ เป็นมณีล้อมเพชรหน้าแผง แต่สวยแบบจึ้งๆไปเลยนะคะ สวยแบบจึ้งๆไปเลย เอ้ย สวย สวยจริง วันนี้นะคะ เปิดมณีล้อมเพชร ราคาอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะ สามร้อย หน้าสวยๆหมดเลยนะคะ สามร้อยบาท อ่ะ เปิดเลยแล้วกัน ต้นที่หนึ่งค่ะ สามร้อย ต้นที่สองค่ะ สามร้อย ต้นที่สามค่ะ สามร้อย ต้นที่สี่นะคะ ต้นที่ห้าค่ะ ต้นที่หก สวยค่ะ นี่ ด่างทุกใบ ต้นที่เจ็ดค่ะ ใบใหม่ก็ด่างนะคะ นี่ ต้นที่แปดค่ะ ฮาร์ปด้วย ใบใหม่มาฮาร์ปเลยนะ ต้นที่เก้าค่ะ ด่างทุกใบ ใบใหม่กำลังกลางก็ด่างนะคะ ต้นที่สิบนะคะ เป็นหน้าชมพูนะคะ สิบเป็นหน้าชมพู นี่ มีห้าใบค่ะ ราคาสามร้อยเหมือนกันนะคะ ต้นที่สิบเอ็ดค่ะ ราคาสามร้อย ต้นที่สิบสองนะคะ เปิดสวยมาหนึ่งใบจึ้งๆต้นนี้นะคะน้องเปิดมาแค่ใบนี้ใบเดียวแล้วหลอดใหม่กำลังกลางค่ะ แต่ว่าก็ยังกลางไม่สุดใบนี้ก็ติดมาเล็กน้อยนะคะใบนี้ติดมาเล็กน้อย อ่าต้นนี้นะคะสำหรับต้นนี้นะเดี๋ยวน้องก็กลับมานะคะเพราะว่าใบแรกๆก็เปิดมาเหมือนกัน เดี๋ยวน้องกลับก็กลับมาต้นนี้พรรณภานะคะแบ่งอยู่ที่สองร้อยนะคะต้นที่สิบสองนะคะแบ่งอยู่ที่สองร้อย น้องสวยมาแล้วนะคะแต่ว่าน้องก็ เปิดมาแค่ใบนี้นะคะหลอดใหม่ กลางยังไม่สุดนะคะ มาค่ะถัดมานะคะจะเป็นโวคาโน่อ่าโวคาโน่ต้นโตๆเลยนะคะต้นโตๆเลยน้องเปิดด่างมาใบนี้ก็เปิดนะคะใบนี้ก็เปิดเดี๋ยวออกมาให้ชมเลย นี่ เปิดมาอย่างนี้นะคะต้นโตแล้วนะคะนี่ต้นโตแล้วนะไม่ใช่ไม่โตนะต้นโตแล้วค่ะค่ะต้นที่หนึ่งนะคะต้นนี้เปิดราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะเหมาะที่จะไปตั้งแม่มากเพราะเขาต้นโตแล้วแล้วก็ด่างไม่ได้แบบเผือกนะคะด่างมีเขียวมีอะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงโตค่ะต้นที่สองนะคะ ต้นที่สองติดด่างมาแล้วใบนี้เปิดฮาร์ปมานะคะ หลอดใหม่กำลังมาค่ะนี่หลอดใหม่กำลังมาแต่ยังมองไม่เห็นนะคะว่าจะ เปิดด่างมาหรือเปล่าอันนี้เขาก็ไม่ได้หลุดนะคะเนี่ยเขาก็ติดนะคะอ่าต้นที่สองนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ มาต้นที่สาม ติดมานะคะติดมาทุกใบอ่าต้นที่สามนะคะให้เห็นเลยต้นที่สามมีใบนี้ที่น้องหลุดมานะคะอ่าใบเดียวเดี๋ยวน้องก็กลับมาเพราะน้องเขาเปิดมาทุกใบอยู่แล้วนะคะ สามร้อยห้าสิบต้นที่สามนะคะ อ่ะมาต้นนี้ต้นที่สี่นะคะเล็กลงมาหน่อยแต่เปิดมาแบบสวยอย่างเงี้ยค่ะเหมาะที่จะตั้งแม่อย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องด่างเต็มใบหรอกด่างละเลื่อละเลื่อนิดหน่อยเงี้ยเลี้ยงโตเร็วนะคะแล้วก็เวลาผ่าทำจำนวนเนี่ย ได้ได้เยอะมากถ้าเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะถ้าหน้าสวยจึ้งมากเนี้ยเวลาผ่ามานะชอบเผือกหมดเลยนะคะอันนี้ต้นที่สี่นะคะ เปิดราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะคะ ถัดมาค่ะต้นที่ห้านะคะต้นที่ห้าอ่า ต้นที่ห้าก็เปิดมา ทุกใบเหมือนกันนะคะต้นที่ห้า ใบนี้น้องอาจจะหลุดไปนะคะใบล่าสุดก็เปิดราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะคะ มาต้นที่หกนะคะต้นที่หก แดงสวยเฉียวแดงสวยแต่น้องไม่ได้หลุดนะคะเปิดมา เปิดมาอยู่นะคะเดี๋ยวน้องก็กลับมา ต้นนี้นะคะ เปิดราคาอยู่ที่สามร้อยนะคะต้นนี้สามร้อย ต้นที่หกนะคะสามร้อย มาต้นที่เจ็ดค่ะต้นที่เจ็ดอ่า ต้นนี้นะคะและเปิดราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบค่ะ ต้นที่แปดนะคะด่างมานิดนิดอ่ะต้นนี้นะคะหลอดใหม่กำลังจะ กางออกนะคะ กำลังจะกางออกน่าจะเปิดมาอยู่นะคะ กำลังจะกาง อ่ะต้นนี้สามร้อยนะคะ ต้นที่แปด สามร้อยนะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นฟูจินะคะฟูจิที่หน้าสวยๆอย่างนี้เลย น้องก็เพิ่งเปิดมานะคะสำหรับฟูจิเนาะต้นนี้นะคะพรรณภาแบ่งอยู่ที่สองร้อยนะคะใครรับนะคะนี่ แบ่งสองร้อยฟูจิต้นที่หนึ่งฟูจิต้นที่สอง สองร้อยบาทนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นฟอร์มกอเลยฟูจิเปิดมาหนึ่งใบนะคะมีอยู่ประมาณสามต้นนะคะสามต้นนี่ ประมาณสามต้นแต่เปิดมาพรรณภาแบ่งอยู่แปดสิบบาทนะคะต้นนี้แปดสิบค่ะ ค่ะมาถาดถัดมานะคะเป็นอมรรัตนโกสินทร์นะคะอมรรัตนโกสินทร์พรรณภาเก็บที่ติดด่างมาให้นะคะแบ่งปันค่ะพรรณภาแบ่งนะคะอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองนะคะนี่นะติดด่างมา ค่ะสองร้อยบาท ต้นที่สามนะคะติดมานะคะติดมาทุกใบนะมุมมุมนะคะสำหรับอมรเนาะอมรรัตนโกสินทร์นะคะ ราคาอยู่ที่สองบาทเอ้ยสองร้อยบาทนะคะ จริงๆอมรเนี่ยเขาเป็นใบที่สวยมากนะคะใบที่สวยมาก แต่ส่วนใหญ่แล้วเวลาทำแล้วก็จะทำยากหน่อยนะคะเวลาผ่าหรืออะไรเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเปิดมาค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นเศรษฐีปีชวดนะคะเขาจะเป็นหน้าแผงนะคะแผงก็คือเขาจะเป็นด่างขาวนะคะอืมเป็นอมรเอ้ยเป็นปีชวดนะคะที่แบบแผง เฮียมีสองต้นเฮียมีหน้าจริงแล้วก็หน้าแผงนะคะนี่ ต้นนี้นะคะเปิดมานิดๆแล้วก็โตด้วยนะคะพรรณภาแบ่งอยู่ที่สองร้อยสำหรับต้นนี้นะมีต้นเดียวสองร้อยค่ะ แล้วก็จะมีต้นนี้นะคะที่เป็น หน้าแผงเนี้ยแต่ว่าเขาสวยนะคะเปิดมาอย่างนี้เลยจึ้งอย่างนี้เลยอ่ะ จึ้งอย่างนี้เลยนะคะ เป็น ขาวๆมาอย่างนี้นะคะเดี๋ยวโตขึ้นก็จะมีเม็ดชมพูมาละเลื่อละเลื่อนะคะสำหรับต้นนี้นะคะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ นี่ใบนี้สวยนะ นี่หลอดสวยนะคะ อ่ะ แล้วก็มาถัดมาต้นที่สามนะคะ เปิดมาหนึ่งใบด่างฮาร์ปแบบนี้เลย แต่ว่าก็อีกสองใบก็จะหลุดไปนะคะสำหรับต้นนี้เนาะ พรรณภาเปิดอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะ ต้นนี้นะสามร้อยค่ะ ต้นที่สาม สามร้อยนะคะ ถัดมาจะเป็นรัตนรุ่งเรือง รัตนรุ่งเรือง อ่า หน้าสวยๆนะคะ ด่างฮับฮับมา นี่รัตนรุ่งเรืองสวยนะ น้องหลุดไปฝั่งนี้นะคะ ก็ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับรัตนรุ่งเรืองหนึ่งร้อยห้าสิบบาท มาถัดมานะคะ จะเป็นอาจารย์เมือง ใครที่ยังไม่เห็นต้นแม่นะคะ ชมได้เนาะ ต้นแม่ของพรรณภาลงในคลิปช็อตให้ชมนะคะ เฮียตั้งไปหลายต้นอยู่เหมือนกันสำหรับอาจารย์เมืองนะคะ ก็มีผ่ามาเรื่อยๆ ต้นนี้ก็ได้มาด่างอาจจะมีหลุดไปบ้างนะคะ เปิดราคาอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะสำหรับต้นนี้เนาะ อาจารย์เมืองนะคะ ราคาเดิมนะคะสามร้อยบาท สวยค่ะ พรรณภาว่าเขาสวยนะคะสำหรับอาจารย์เมือง ไม่ใช่หลวงตาเมืองนะคะ หลวงตาเมืองก็จะเป็นอีกทรงใบหนึ่ง แต่ก็สวยเหมือนกันค่ะ สวยเหมือนกัน ถัดมานะคะ เป็นเมืองนครชุมนะคะ เมืองนครชุม อ่า เปิดเมืองนครชุมนะคะ ราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ เมืองนครชุม นี่ สวยๆนะคะ มาต้นที่สองนะคะ เมืองนครชุม เปิดราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นที่สามนะคะ ต้นนี้จะเล็กลงมาหน่อยนะคะ เปิดมาเขาเขาจะเป็นแบบป้ายมีป้ายเขียวๆมานะคะ อย่างเงี้ยเขาป้ายเขียวมานะคะ นี่ เมืองนครชุมค่ะ ต้นนี้ราคาอยู่ที่สามร้อยนะคะ ต้นที่สาม สามร้อยบาทค่ะ ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นสาวนครชัยศรี ใครตามเก็บสาวนครชัยศรีอยู่นะคะ วันนี้เปิดราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็เป็นไม้เก่า แต่ว่าเขามีความสวย ทรงใบสวย สีสันลายสวยนะคะ ก็เลยทำให้แบบว่าการการที่แบบว่ามีคนตามเก็บเยอะนะคะสำหรับสาวนครชัยศรี ต้นที่หนึ่งนะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต้นที่สองนะคะ นี่สวยจึ้งเลยลายนี้สวยนะคะ เนี่ยลายนี้สวย สอง เอ่อ ร้อยห้าสิบนะคะ ต้นที่สามนะคะ ร้อยห้าสิบ ต้นที่สี่นะคะ ด่างนะนี่ แล้วก็หลอดใหม่มาเปิดมาอย่างนี้เลยนะคะ มาเหลืองๆอย่างนี้เลยนี่ ร้อยห้าสิบค่ะ ต้นที่สี่นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะมาสายหวานหวานหวานสาวนครชัยศรีนะคะ ชื่อก็สาวอยู่แล้วนะคะเป็นนางสาวเนาะเขาก็จะหวานหวานอย่างนี้แหละค่ะสวยค่ะ ต้นที่หกนะคะ แล้วก็ต้นที่เจ็ดนะคะต้นที่เจ็ดคือต้นนี้เนาะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะทุกต้นนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทวันนี้มีแบ่งอยู่เจ็ดต้นค่ะ อ่ะค่ะถัดมานะคะจะเป็นชายชนนะคะวันนี้เราแบ่งชายชนอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะต้นละแปดสิบนะคะอ่ะนี่ แปดสิบบาทสองต้นหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะใครรับนะคะสองต้นหนึ่งร้อยห้าสิบอับสรสวรรค์นะคะแปดสิบบาท แล้วก็จะเป็นดาวพระศุกร์ค่ะแปดสิบบาทเออแปดสิบ เป็นสิริมงคลดีนะคะสิริมงคลดีไม้ลายเล่นกระดูกนะคะเล่นกระดูกสิริมงคลดีนะคะแปดสิบบาท แล้วก็จะเป็นเมืองเพชรบุรีนะคะแปดสิบบาทเหมือนกัน เอ้ย เป็นเศรษฐีเมืองเพชรนะคะถัดมาจะเป็นเศรษฐีเมืองเพชรแปดสิบบาทนะคะไม่ใช่เมืองเกาะเกร็ดนะคะท่านผู้ชมนี่สองต้นหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะรับคู่กับอะไรก็ได้นะคะสองต้นหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะแจ้งมาได้จะรับคู่กับต้นไหนนะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นวังทองวังทองนะคะสวยๆแดงๆอย่างนี้เลยวังทองนะคะราคาอยู่ที่ ห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาทน่าทำฟอร์มประกวดจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวต้อง ขโมยเฮียไปตั้งฟอร์มประกวดไว้บ้างแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็น สุดสาครนะคะสุดสาครที่แผงๆนะคะเขาจะออกแผงๆหน่อยเนาะจะเป็น ผ่าแล้วแผงจะแดงนะคะราคาอยู่ที่ห้าสิบบาทจะมีลูกไม้ที่เป็นแบบนี้นะคะราคาห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็จะเป็นนางฟ้านะคะนางฟ้าราคาห้าสิบบาทมีเมืองใหม่นะคะเมืองใหม่ห้าสิบบาท มีคุ้มทรัพย์นะคะเป็นคุ้มทรัพย์ด่างนะคะนี่ ราคาอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็มีหมอจินดานะคะหมอจินดาราคาห้าสิบบาทอะ อะไรอีกห้าสิบบาทมี เศรษฐีหมื่นล้านที่ด่างน้อยๆแบบนี้นะคะราคาอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะ ห้าสิบบาทแล้วก็จะมี พรจิรวัฒน์นะคะที่เขาหลุดด่างแต่ก็ก็เปิดมาอยู่นะคะอย่างนี้นะคะมีอยู่สองต้นนะคะพรรณภาแบ่งให้นะคะราคาอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะนี่ มีสองต้นแปดสิบมีเพชรเจ็ดสีมาหนึ่งต้นนะคะห้าสิบบาทแล้วก็จะเป็นเทพอักษราค่ะเทพอักษราน้องก็เปิดมาแบบนี้โอ้ยใบนี้โดนชำรุดมา ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่ แต่น้องสวยมาอย่างนี้เลยห้าสิบบาทค่ะสำหรับเทพอักษรานะคะห้าสิบบาท ห้าสิบบาทก็ด่างอย่างนี้เลยนี่ นี่ด่างสวยอย่างนี้เลยห้าสิบบาทต้นละห้าสิบนะคะ อ่ะมาดูสุดท้ายนะคะเรามาเปิด มาปิดสุดท้ายก็คือจะเป็น น้ำเมืองนนท์ค่ะน้ำเมืองนนท์ อ่ะพรรณภาแบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะณเมืองนนท์แปดสิบบาท ค่ะ มีติดด่างมาทุกต้นนะคะนี่ติดด่างนี้แต่ต้นน้องเขาต้นโตนะคะราคาอยู่ที่แปดสิบบาทอ่ะ ไม่ถึงร้อยค่ะไม่ถึงร้อยรวมได้ค่ะสองต้นร้อยห้าสิบอ่ะนี่นะเปิดมาทุกต้นนะคะเปิดมาทุกต้นนะนี่ณเมืองนนท์ โอเค ต้นนี้ก็จึ้งอยู่ต้นเล็กแต่จึ้งอยู่นะคะ แปดสิบบาทค่ะแล้วก็จะมีเมืองพิจิตรนะคะเมืองพิจิตรแปดสิบบาทโอ้สวยนะคะเมืองพิจิตรสีหวานเชียว เมืองพิจิตรนะคะราคาอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ แล้วก็จะมีรวยล้นฟ้าอยู่หนึ่งต้นนะคะแปดสิบบาทเหมือนกันวันนี้เราก็มีมาแบ่งปันกันเท่านี้นะคะแบ่งปันกันเท่านี้นี่หน้าไม้ให้ชมเลยค่ะ ท่านใดที่สนใจไม้นะคะที่พรรณภารีวิวมาเมื่อกี้นี้ก็แอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด สอง สอง เจ็ด สี่ ห้า หรือจะโทรมาเลยก็ได้นะคะก็พรรณภาอาจจะยังไม่ได้รับสายแล้วก็เดี๋ยวจะติดต่อกลับไปทุกสายแน่นอนค่ะต้องขออภัยนะคะที่อาจจะรับช้า เอ่อแล้วก็ต้องขออภัยด้วยหลายๆท่านที่โทรมาแล้วไม่ได้ไม้นะคะบางทีไม้ก็หมดเพราะว่าพรรณภาก็จะมีแบ่งอยู่เท่านี้ก็อาจจะมีห้าต้นสิบต้นสิบสองต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้นะคะก็คือหมดแล้วก็หมดเลย แล้วก็ต้องรอเพราะว่า สวนอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองสวนบ้านนะคะอยู่เส้นทวีวัฒนานะคะก็เฮียไปเก็บไม้มาแล้วก็มาให้ขายที่บ้านนะคะเรา ส่งนะคะต้นทางอยู่ที่ อยู่ที่อะไรอะถนนเลียบคลองทวีวัฒนานะคะ เป็น อยู่ แขวงบางแคนะคะแขวงบางแคเหนือเขตบางแคกรุงเทพนะคะก็หลายๆท่านที่ยังไม่ทราบเนาะว่าพรรณภาเนี่ยส่งไม้จากจังหวัดอะไรนะคะพรรณภาอยู่กรุงเทพนะคะ กรุงเทพนะคะส่งไม้จากกรุงเทพแล้วก็ไปรษณีย์เนี่ยเปิด ทุกวันนะคะทำงานทุกวันไม่ต้องกลัวนะคะ ยอดโอนนะคะยอดโอนก็พรรณภาจัดส่งให้รอบวันอาทิตย์ยอดปลายทางพรรณภาจัดส่งให้วันจันทร์นะคะ สำหรับท่านไหนที่สนใจแอดไลน์มาหรือจะโทรมาได้เลยนะคะ แล้วก็แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงแล้วกัน วันที่สิบนะคะสิบสิงหาเนี่ยจะมีงานประกวดอยู่ที่ศูนย์ศิริกิติ์นะคะ ศูนย์ศิริกิติ์นะ ใครอยากไปเที่ยวชมนะคะ จัดโดยสมาคมบอนสีนะคะ ก็จะเป็นคณะกรรมการหรือผู้จัดงานเนี่ยของสมาคมบอนสีนะคะ งานนี้ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะ ท่านไหนที่อยากไปชมไม้ที่ส่งเข้าประกวดก็ไปชมได้นะคะ เพราะว่าที่งานศิริกิติ์เนี่ยก็จะมีเดือนสิงหานะคะ ก็วันนี้ก็ตรงกับวันเดือนปีนี้ก็ตรงกับวันที่สิบนะคะ ใครที่อยากไปเที่ยวชมนะคะ น่าในงานก็น่าจะมีเอ่อมีอะไรอ่ะ มีบูธขายนะคะ บอนสีหรืออะไรพรรณภา ทุกรอบที่เราไปก็จะมีบูธขายนะคะ ก็ใครอยากเอฟไม้ก็ไปเอฟได้ หรืออยากจะไปชมไม้ที่แบบฟอร์มสวยๆ ฟอร์มเต็ม บางทีนะคะ เราเลี้ยงไม้ชื่อเดียวกันก็จริง แต่เรายังเลี้ยงไม่ได้สวยขนาดนั้น ยังไม่สุด เลี้ยงไม่สุด เลี้ยงไม่สวยนะคะ ไปชมหน้าไม้ที่เขาเลี้ยงสวยๆ แล้วก็สุดๆ ได้ที่งานก็ได้นะคะ แล้วก็ไปเจอกันสำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ